สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านครับ นี่ครับบรรยากาศเลิกงานของทีมงานเถ้าแก่แต่งครับ ตอนเย็นๆครับเนี่ยอยากรู้ว่ารถกี่คันครับ นับดูได้เลยครับเนี่ย ทีมงานพี่บูลครับ อาจารย์เปียวครับ โอ้หัวหน้าทีมหัวหน้าทีม หัวหน้าทีมกลับแล้วครับเนี่ย อ่า นี่ครับบรรยากาศเลิกงานตอนเย็นๆครับ เหมือนไปงาน meeting พี่น้อง เหมือนเราไปงานบุญเลยฮะ แตกแถวกันออกเหมือนมดเลยครับเนี่ย เสียโก้สั่งลุยครับสิบสี่คันครับ ของทีมงานเสียโก้ ใกล้จบงานแล้วครับ อีกประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งครับ จะได้แยกย้ายกันครับ ถ่ายไว้เก็บเป็นความทรงจำครับว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาวิ่งงานร่วมกันครับ อย่างน้อยวันหนึ่งเรามาทำอยู่ตรงนี้ก็ยังได้นึกถึง บรรยากาศเก่าๆที่เราเคยมาร่วมงานกันครับ บางคนอาจจะถามว่าถ่ายแล้วไปทำอะไร อย่างน้อยหลายๆคนแวะผ่านเข้ามาก็จะได้มาเจอเจอกันใน ทีมงานของเราครับ กับทีมงานเฮ้ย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 โอ้ ไม่ไหวเลยเสียนิกนี่ จะตามมอดตากล้อง ครับ อ่ะทีมงานเสียสองครับเนี่ยโอ้ รถประคนชัยครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้กลับบ้านแล้ว คันสุดท้ายครับ ไม่ burn นะครับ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 ไม่เน้น burn นะฮะ <laughs> มา โอ้พระเอกคันสุดท้ายเลย แม่ ปลาเลาะปลาเลาะนี่คันสุดท้ายเลย ท้ายสุดเลยฮะ คนดังครับ เอฟ ซี ถามหาเยอะครับ บรรยากาศครับ โอ้ นี่ครับ ดูป่าเลาะกันหน่อยครับ ผมชอบแต่บังฝุ่นแกนะทุกคน นี่บังฝุ่นแกนี่ แต่งได้เข้าท่าครับ โอ้ยไฟหัวเก๋งมีอะไรบ้างวะนะ <laughs> มีทั้งแดงมีทั้งขาวมีทั้งส้มโอ้ไฟหัวเก๋งเจ้าเนี่ย โอ้ ตัวแรงครับ หมดทั้งคันผมชอบแต่ สีนี่แหละฮะสีแดงนี่แหละฮะ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง แล้วก็ฝากไว้อีกทีมงานนะครับทีมงานแมคโครเล็กครับนี่ เสี่ยออฟครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ